ครับผมสวัสดีครับจาก Siopao Channel ใน YouTube นะครับ วันนี้มีอุปกรณ์สำหรับยึดจับมือถือ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ จะมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จะมาสาธิตคร่าวๆสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ EXOGEAR เป็นอุปกรณ์ยึดจับมือถือที่สามารถ วางได้บนแทบจะทุกพื้นผิวนะครับ ซึ่งด้วยตัวเทคโนโลยีของมันเองเนี่ยคือเป็นเทคโนโลยี suction ที่ดีที่สุดนะครับในโลกเขาเคลมไว้ว่างั้น เพราะว่ามันสามารถ วางได้แทบจะบนทุกพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวขรุขระนะครับ หรือพื้นผิวเรียบนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ย ที่จับมือถือจะสามารถแปะได้ที่กระจก หรือพื้นผิวเรียบๆเช่นกระจกหรือกระเบื้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้มัน วางได้แทบจะทุกพื้นผิวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติ อย่างในรถยนต์เนี่ย เราอาจจะไม่ต้องการแปะไอ้เจ้าที่จับมือถือเนี่ยบนกระจกนะครับ แต่เราต้องการจะแปะบนแผงคอนโซลหน้าเลยนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ วิธีการก็คือ นำเจ้าตัวนี้นะครับ ไปวางไว้ <coughs> แล้วก็กด ให้รอบด้านนะครับ แล้วก็กดตัวล็อกตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วมันก็สามารถยึดจับของมันได้อย่างแข็งแรงเลยนะครับเนี่ยไม่หลุด แม้จะเป็นพื้นผิวที่มี texture อย่างนี้นะครับ ก็ยังยึดติดได้มั่นคงแข็งแรงดีนะครับ ส่วนเวลาจะลอกออกคุณก็แค่ปลดล็อกตัวนี้ แล้วก็ลอกแผ่น suction มันออกมานะครับ นี่นะครับเป็นวิธีสาธิตคร่าวๆ แล้วก็ ตัวยึดจับของมันเนี่ยจะเป็นระบบคล้ายๆเป็น Quick Release นะครับ <coughs> วิธีใช้งานคือแค่ วางมือถือลงไปนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น สมมติ มีมือถือมาวางมันก็จะกางออก เอ้ยไม่ใช่ โทษที นี่ครับ สมมติมันกางอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการจะ เอามือถือมายึดจับนะครับ เราก็วางมือถือไว้สมมติปุ๊บ มันก็จะหนีบเข้ามาอย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งสามารถใช้มือเดียวในการ ปลดล็อกหรือล็อกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถรองรับขนาดหน้าจอได้ถึง 4.7 ถึง 5 นิ้วเลยนะครับ หรือต่ำลงมากว่านั้นก็ได้นะครับ iPhone 6 iPhone 5 อะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ GPS บางรุ่น ถ้าวางตะแคงแนวนี้ก็ได้อยู่นะครับ โดยรวมก็ถือว่าประทับใจมากนะครับ เพราะว่ามันเชื่อถือได้ครับ มันตัว suction มันเนี่ยครับ เพราะบางยี่ห้อของจีนเนี่ยราคาหลักร้อยเนี่ยครับ คุณวางไว้หน้าคอนโซลแป๊บเดียวเนี่ย เจอความร้อนเจออะไรไป มันก็หลุดร่อนแล้วครับ แต่ยี่ห้อนี้มันทนจริง ผมแปะไว้หน้ารถเป็นเดือนอะไม่เป็นไรเลยครับ แล้ววิธีทำให้มันกลับมาเหนียวใหม่เหมือนเดิมก็แค่เอาไปล้างน้ำครับ ใช้ซ้ำได้เป็นพันๆรอบเลยครับเขาเคลมไว้ว่างั้นนะครับ แล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยมันเป็นพลาสติกค่อนข้างดีหน่อย คือมันทนความร้อน เวลาเจอความร้อนมันจะไม่แตกไม่กรอบนะครับ หรือแม้ตัวสปริงตัวอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะทนทานหน่อยนะครับ ก็สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ หรือจะลองถามมาหลังไมค์ก็ได้นะครับ ว่าซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ หรือเข้าไปดูในเว็บของต่างประเทศก็ได้ exogear.com นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ